สวัสดีค่ะ แม่พามาดูพี่ทองเอกกับพี่ทองทิวนะคะ สาวๆแม่เอาไว้ หลังบ้านหนุ่มๆขึ้นมาอยู่ห้องนอนกับแม่เลยค่ะ ดูดูดูเขาเล่นเขาแกล้งกันดูเขาแกล้งกันนะคะ ดู สาวๆไม่มากวนไม่มีใครให้เล่นเล่นกันเองพี่น้องสองหนุ่ม <laughs> เมื่อกี้แม่ละขำ เขาเขากัดแย่กันแกล้งกัน แต่งตัวแล้วพี่ พี่ทิวพี่ทิวเบื่อแล้ว พี่ทิวเบื่อพี่ทองเอกแล้วใช่ไหมลูก หืม อ้อนอะไรแม่เนี่ยฮะ มานั่งเฝ้าแม่เนี่ยอยากกินอะไร อ่ะพากันแต่งตัวละ เมื่อกี้เขามาอ้อนแม่ค่ะอยากกินขนม แต่แม่พยายามใจแข็งอยู่ว่าจะไม่ให้ เพราะว่าตอนกลางวันน้องกินไปแล้ว แม่ไม่อยากให้น้องกินเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากินเยอะเดี๋ยวไม่ดีกับน้องเนาะ แต่แม่จะดูนะแม่จะใจแข็งได้แค่ไหน สองหนุ่มโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะ พี่ทองเอกกับพี่ทองทิว ดูแต่ละคน ดูแต่ละคนนะ นั่งแต่งตัว มันแค่นี้ก่อนนะคะ ทองเอกลูก ทองเอก ทองเอกหันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามาหน่อย <laughs> หันมาเต็มเต็มสิ หันหน้ามาเต็มเต็มสิจะหันมาแงะแค่นิดเดียวทำไม เร็วหันหน้ามาให้ เอฟ ซี เนี่ยดูหน่อยลูก พี่ทองเอก เอาพ่อทองเอกของแม่อ่ะหันมาละหันมาละหันมาอีกหันมาไหม อืม โอเคโอเค หันแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ